สวัสดีชาวเพจของทาง Bravo Trade Academy ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับมุมมองทองคำค่ะ กับโค้ชฟ้า Bravo นะคะ ประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนะคะ Welcome ทุกคนเข้าสู่เดือนใหม่นะคะ เดี๋ยววันนี้จะเริ่มต้นในการที่จะพาทุกคนเนี่ยไปดู Time Frame Month ก่อนเลยว่ามันที่แล้วเนี่ยปิดยังไง Week Day เดี๋ยวไล่เข้ามาหาจุดของวันนี้กันนะคะ เริ่มจาก Time Frame Month ก่อนเลยอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แท่งเขียวแบบสุดๆไปเลยใช่ไหมคะ ชัดเจนมากๆว่ามีแรงซื้อนะคะ รวมถึงเทรนด์ของ Day เนี่ยก็ยังบ่งบอกว่ากราฟมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ พอมาดูใน week บ้างเนี่ย week ก็จะเห็นว่าหลังจากมีการพักตัวออกไปนะคะกราฟมีการพุ่งเขียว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 ตลอดทั้งทางเลยนะคะ ตลอดทั้งทางเนี่ยแทบจะไม่มีการ ปิดแดงพักตัวใดๆเลย คือทุก week เนี่ยปิดเขียวหมดเลย รวมถึงแทบจะทุก week เช่นเดียวกันที่ปิดทำราคา new all time high ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงสุดในประวัติศาสตร์แล้วสำหรับทองคำนะคะ week ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอาจจะย่อเพื่อที่จะขึ้นต่อนี่แหละ อาจจะไม่ได้อยู่ๆเขียวพุ่งอย่างเดียวนะคะ ต่อกันที่ Day บ้างนะคะ Day เนี่ยใกล้ความจริงสุดเลยนะคะ Day เนี่ยก็ยังคงเป็นเทรนด์ขาขึ้นเนาะ แล้วก็ราคาเนี่ยมีบางวันใช่ไหมคะที่มีการย่อสีแดงลงมาบ้างนะคะ ก็เป็นการย่อตัวเพื่อที่จะขึ้นต่อนั่นแหละ ก็ต้องมาดูค่ะว่า Day วันนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นย่อแบบนี้แล้วขึ้นต่อได้ไหม หรือจะขึ้นไปเลยก็ได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้นั้นเดี๋ยวขอตีแนวรับไว้ก่อนละกันนะคะ แนวรับล่าสุดเลยที่เพิ่งลงมาเมื่อวานนะคะ ลงมาทดสอบแถวประมาณ อืม สามพันแปดร้อยนะ โอเค แถว สามพันแปดร้อย คือจุดที่ลงมาทดสอบเมื่อวานแล้วปรับตัวขึ้นต่อได้ของ Time Frame Day นะคะ เดี๋ยวเอา key สามพันแปดร้อย เป็น key หลักของวันนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวย่อย Time Frame ไปดู ใน สี่ ชั่วโมงนะคะ เมื่อวานตอนที่ปรับตัวแท่งแดงลงมาแล้วก็จะเขียวขึ้นไปเนี่ย มีการลงมานะคะ ไม่ได้ลงมาหา demand นี้ ขนาดนั้นนะคะ ก็คือลงมาไม่ถึง แต่ก็ลงมาหาแนวรับไหม ก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นด้วยนะคะ ก็ลงมาหา สามพันแปดร้อย นี่แหละ สุดท้ายยืนได้ทดสอบปรับตัวขึ้นทำ new all time high ต่อนะคะ สำหรับ สี่ ชั่วโมงเนี่ย ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ามีลักษณะของแท่งสีแดงอยู่ อีกประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็จะปิดแท่ง เพราะฉะนั้นวันนี้ สี่ ชั่วโมงมองเป็น สอง มุมค่ะ มีโอกาสพักตัวก้อนนี้เป็นสีแดงนี่แหละ แล้วค่อยขึ้นต่อแบบนี้ไปได้นะคะ หรือจะลงมาหา demand ก้อนนี้ ย่อตัวเพื่อที่จะปรับตัวขึ้นต่อแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้มี สอง มุมเลยสำหรับ สี่ ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวขอตีกรอบไว้ก่อนนะคะ ซึ่งกรอบนี้เนี่ยอยู่ที่ไม่ได้หมายความว่าจะลงมานะ แต่ก็หมายความว่ามีโอกาสลงมาได้นะคะ ประมาณ สามสองแปดห้า ถึง สามเจ็ดเก้าสี่ นะคะ เมื่อกี้แอบดูไว้ละ อืม ใช่เลยนะคะ ก็ดูการพักตัวใน สี่ ชั่วโมงชุดตรงนี้นะคะ เหลือ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งเนาะ ถ้าเกิดปิดแดงหรือว่ามีการเอ่อพักตัวใน time frame เล็กแล้วบ่งบอกว่าโอเคอยากจะไปต่อแล้วก็มีโอกาสขึ้นได้เหมือนกันนะคะสำหรับจุดนี้นะคะ มองไว้ สอง มุม หนึ่ง ชั่วโมงนะคะสำหรับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยปัจจุบันเนี่ยกำลังลงมานะคะ หา demand ก้อนนี้ไม่แข็งแรงนะคะ demand ก้อนนี้จะเห็นว่าไม่มี imbalance ที่ชัดเจนเลย แต่สิ่งที่เขามีอยู่คืออะไร คือสามารถที่จะยืนราคา สามแปดหกศูนย์ ได้อะทุกคนดูเห็นไหมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงหลายแท่งมากเลยนะคะ ก็ดูนะว่ามี confirm ในนี้ไหม ถ้ามี confirm ก็เทรดได้ ถ้าไม่มี confirm ก็รอก่อนนะคะ รอก่อนอาจจะลงมาหาก้อนล่างนี้ หรืออาจจะลงไปหา สี่ ชั่วโมงก็ได้นะคะ ชุดตรงนี้ก็น่าสนใจ เดี๋ยวลองไปดูค่ะว่าในกลุ่มก้อนตรงนี้เนี่ยมีอะไรให้เราได้ buy กันบ้างนะคะ ถ้าจะ buy เนาะอืมสิบห้า นาทีเนี่ยยังไม่ชัดเจนนะคะ time frame สิบห้า นาที เอ็ม ห้า พักตัวนะคะเห็น time frame เอ็ม ห้า พักตัว ถ้าเกิดทุกคนจะ buy จริงๆนะ เดี๋ยวทุกคนรอภาพนี้ ถ้าก้อนนี้จะไปยืน หกสิบ ได้นะคะ ให้รอภาพนี้ โอเคไหมอันนี้คือภาพย่อยของ time frame เอ็ม ห้า นะคะ คือยังไม่เกิดนะคะ ยังไม่เกิด แต่ถ้าเกิดว่ามาดู time frame ที่ใหญ่กว่าเนี่ย ก็จะบอกว่ามีโอกาสที่จะพักตัวก้อนนี้ตรงนี้แหละนะคะ เพื่อที่จะขึ้นต่อแบบนี้ได้เลย กับลงมาหาก้อนล่างอีกก้อนหนึ่ง แล้วค่อยมาทำพฤติกรรมแบบนี้แล้วค่อยไปต่อ โอเค วันนี้ก็มีกรอบประมาณนี้เลยนะคะ หลักๆเลยอยากให้ทุกคนเนี่ยไปฝึกวาดภาพนะคะ วาดกรอบตีกรอบตีโซนแบบเนี้ยในคอมของตัวเองนะคะ หรือใครใช้ TradingView หรือใครใช้ XTB ในแอปพลิเคชันอยู่แล้วเนี่ย ก็ไปเลือกใช้ได้เลยเนาะ ฝึกวาดกรอบก่อนตั้ง alert นะคะ เดี๋ยวราคามาแล้วค่อยมาเทรดกัน วันนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ